สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำข้อสอบ NT นะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องการบวกและการลบจำนวนไม่เกิน 100,000 ค่ะ วันนี้เป็นข้อสอบของปี 55 นะคะ เขากำหนดสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยม แทนเลขโดดที่ต่างกัน แล้วก็ให้แบบฟอร์มมานะคะเขาถามว่าอะไร การบวกให้ได้ผลลัพธ์ตามที่กำหนดข้างต้น ตัวเลขใดแทนสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมได้ถูกต้องนะคะ หลายคนสงสัยเลขโดดคืออะไรคะครู เลขโดดมีอยู่ 10 ตัวนะลูกนะ ก็คือ 0 ถึง 9 นะคะ คือเลขโดดนะคะ อ้าวเขายิ่งกำหนดมาให้ตัวเลือกแบบนี้ยิ่งง่ายเลยนะคะ เราก็จับแทนเลยนะคะ มาดูข้อที่ 1 นะคะ เช่นเคยนะคะ ครูจะขึ้นเวลาไว้ให้ตรงนี้นะคะ ไม่ควรจะเกิน 2 นาทีนะคะ มาเริ่มแทนกันเลยนะคะ เขาบอกสี่เหลี่ยมแทนด้วย 7 ใช่ไหม แล้วก็ 7 7บวก7ได้ 14 ใส่ 4 ทด 1 แทนสามเหลี่ยมเป็น 8 นะคะ 8บวก8ได้ 16 เป็น 17 กับตัวทด ใส่ 7 ทด 1 2บวก 1 ได้ 3 โอเค ข้อ 1 นี่แหละนะคะ คือคำตอบนะคะ ถ้าหนูไม่แน่ใจหนูก็ลองเอาตัวเลขในข้อ 2 ที่เขาให้มานี่มาแทนดูนะคะเอามาลองดูนะคะ เดี๋ยวครูลบแป๊บหนึ่งนะคะ คราวนี้เอาออกไปนะ ครูบอกเด็กบอกครูอย่าเพิ่งลบข้างบนนะคะ ลบแค่นี้ก่อนนะคะ มาดูข้อ 2 นะคะ เราก็แทนเป็น 7 เหมือนกันใช่ไหมคะ ก็ใส่ 7 มา 7บวก7ได้ 14 ใส่ 4 ทด 1 สามเหลี่ยมเป็น 3 นะคะ 3บวก3เป็น 6 เป็น 7 นะคะ 2 ก็ชักลงมานะคะ มันจะไม่ใช่ 3 แล้วมันจะเป็น 2 นะคะ เป็น 274 เห็นไหมคะคำตอบก็ไม่ถูกนะคะ ถ้าใครว่างนะคะ อยากจะลองแทนไปทุกข้อก็ลองทำดูนะคะลูก ข้อนี้ง่ายเนาะ เหมือนจะยากแต่ก็ไม่ยาก แล้วเจอกันใหม่ในข้อต่อไปค่ะ